เพศผู้สีบลูค่ะ เพศผู้สีบลูนะคะ ความเด่นก็คือด้านหน้าเขาจะมีแฉกสีขาวนะคะ น่ารักน่ารัก แล้วก็คอตันๆแบบนี้นะคะ อเมริกันบูลลี่เพศผู้สีบลูนะคะ กลมๆเล็กๆ ดูความกลมๆนะคะ ดูความกลม ดูความเล็ก ดูความตันๆของหางนะคะ หางเล็กๆกำลังน่ารัก แผ่นหลังเรียบๆเนียนๆ ขนสวยๆแบบนี้ สีบลูนะจ๊ะ สีบลูเพศผู้ ใครชอบนะคะ ตัวนี้รุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับหนังแท้แขนขาแท้นะคะ รับตัวนี้ไปเราให้ไปด้วยทั้งมือทั้งเท้านะคะ ให้ไปครบเลย แล้วก็หูเล็กๆนะคะ หูเล็กๆ ตัวนี้เราก็ให้ไป มองผ่านทะลุเข้าไปที่แววตาค่ะ คุณลูกค้าค่ะ มองดูที่แววตานะคะ แววตาใสเป็นประกายเลยก็มีสีเทานะคะ ใครชอบคอนแทคเลนส์แนวแบบว่าสายฝอนะจ๊ะ จัดค่ะ ตัวนี้เพศผู้นะคะ กลมๆน้อยๆ สีบลูจ้า